สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมาพบมาพ้อกันกับบรรยากาศฝนตกลิ่นลิ่นจ้าเมื่อนี้พี่น้องฝนตกลิ่นตะเสาเลยค่ะพี่น้องอากาศดีดีจ้าไม่มีแดดค่ะพี่น้องมันเหมาะกับการซดอะไรร้อนๆเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ได้มาม่ามาม่าต้มยำกุ้งน้ำใสค่ะพี่น้อง เนี่ยอยากสดหอนๆใส่พริกแดงๆแบบนี้เลยค่ะอุ้ย หอมหอมค่ะพี่น้องวันนี้กินน้ำใสผลแล้วก็มากับผักส่วนหนึ่งค่ะมีพริกจีด้วยเด้อค่ะเบิงพี่น้องเอ้ย น้ำลายไหลแล้วค่ะ มา เฮามาทำการคนกันเลย ส่วนผสมเฮาใส่ปรุงไปเรียบร้อยแล้วจ้า รวมอยู่ในนี้ค่ะพี่น้อง อืมขั้นแรกต้องซดน้ำร้อนๆก่อน ป๊าบ โอ้ย มีแห้งหลาย เบิ้งค่ะ เบิ้งอายห่วยๆเลยค่ะ อืม อืม รส สุดยอด พริกจีพี่น้องเอ้ย พริกจีกับกะปิ สองหน่วยไปเลยจ้ะ อืม ตามด้วยมะระจีน อืม แช่เย็นๆกรอบๆแซ่บค่ะ อืม ถั่วฝักยาวแล้วก็กะปิ จิ้ม อืม กะหล่ำกรอบๆ อืม คำใหญ่ๆตาสวด อืม กุ้งค่ะพี่น้องคะ กุ้งเด้งๆเลย อืม อืม เลิศ โหระพาสดๆจากสวนจ้า อืม อืม พี่น้องค่ะ คืออยากอีหยังกินหยังก็แซ่บค่ะพี่น้องค่ะคืออยากแล้วกับบรรยากาศดีๆแบบนี้ยอดเลยค่ะ อืม ก๋วยเตี๋ยวสวยนี่ได้ทั้งภาพนิ่งได้ทั้งคลิปยาวพี่น้องคะได้กินอิ่มท้องพร้อม ได้สามอย่างเลยค่ะตัดไปเป็นคลิปสั้นน้ำกระไดค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะคอนเทนต์เราไม่มีตันค่ะทุกคนมาค่ะกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆน้ำกันกับบรรยากาศแสนดีค่ะพี่น้อง